มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน หมอปลาเจอแม่น้องชมพู่แล้ว จัดเต็มใส่หมอปลานะคะ จากกรณีความคืบหน้าที่บ้านกกอก ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร หลังจากที่ทางหมอปลามือปราบสัมภเวสีหรือว่า ชื่อนามสกุลจริงก็คือนายจิรพันธ์เพชรขาว ได้เดินทางมาเยี่ยมลุงพลแล้วก็ป้าแตนนะคะ ซึ่งหมอปลาได้นำพระแก้วมรกตหนึ่งองค์ หน้าตัก สิบสี่ นิ้ว สูง ยี่สิบเอ็ด นิ้ว มอบให้กับลุงพลเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวทางจิตใจนะคะ พร้อมให้ลุงพลแล้วก็ป้าแตนดื่มน้ำมะพร้าวค่ะ เป็นการดื่มเพื่อเสริมความเป็นสิริมงคล รวมทั้งได้ลงมือทำอาหารเองอาทิเมนูขนมจีนน้ำยาแล้วก็แกงเขียวหวาน กล้วยบวชชี ใส่ถั่วเขียว หมายถึงชีวิตที่งอกงาม กับแบบไม่ใส่ถั่วเขียว ซึ่งหมายถึงชีวิตจะได้มีแต่เรื่องกล้วยๆค่ะ หลายคนก็เข้าใจว่าตนไม่ได้มีเจตนาลบหลู่ความเชื่อนะคะ เพียงแต่ทำตามสิ่งที่ได้ศึกษามาแล้วก็ไม่ได้สร้างความเสียหายให้กับใคร การที่มีบางคนแสดงความไม่พอใจมองว่าเป็นเรื่องธรรมดามากค่ะ ไม่มีใครชอบเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว แล้วแต่มุมมองของเขา ป้ายที่เขียนคำไม่ต้อนรับตนก็ถือเป็นเรื่องปกติค่ะ ทางนี้ในส่วนของน้าเสริมสามีของน้าต่ายนะคะ ซึ่งที่บ้านนะคะมีป้ายไม่ต้อนรับหมอปลานั้นก็ได้พูดทีเล่นทีจริงให้ได้ยินนะคะ ว่าตอนนี้ครอบครัวพ่อแม่ของน้องชมพู่นั้น คงอยากไปหาซื้อปลาทุกชนิดมาฆ่านำมาทำอาหารเย็นประเภทปลาต้มป่นปลาเมนูปลาทุกชนิดค่ะ จากนั้นผู้สื่อข่าวจึงได้ถามน้าเสริมว่าใครเป็นคนเขียนป้ายคำว่าบ้านนี้ไม่ต้อนรับหมอปลาที่ติดอยู่หน้าบ้าน ซึ่งน้าเสริมก็ไม่ลังเลตอบกลับมาทันทีว่าตนเป็นคนเขียนเองค่ะ และในช่วงนี้หมอปลาไม่ควรจะเดินทางมาที่บ้านกกอกไม่เห็นใจพ่อแม่ของน้องชมพู่บ้างหรือ เขาเสียลูกเขาไปทั้งคนจะมาซ้ำเติมพ่อแม่ของน้องทำไม สอดคล้องกับคำพูดของแม่น้องชมพู่ ที่ได้ให้สัมภาษณ์หลังจากที่หมอปลากลับมาอย่างบ้านกกอกครั้งล่าสุดนะคะ ว่าบ้านกกอกก็คือบ้านกกอกไม่อยากให้ใครมาดูถูกหมู่บ้านว่าเป็นบ้านกลับกลอก ถ้าคนที่จะมาเปลี่ยนชื่อหมู่บ้านในทางไม่ดีเราเองก็ไม่อยากต้อนรับค่ะ ซึ่งในทวิตนะคะได้มีผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่งได้เผยคำพูดของนางสาวิตรี เอาแล้วแม่พูดแบบนี้ได้ไง หมอปลาโดนแม่เล่นแล้ว หมอปลาน้องชมพู่ ซึ่งนางสาวิตรีนะคะ กล่าวว่าติดตามหมอปลามานานเชื่อว่าไม่มีอภินิหารและก็อิทธิฤทธิ์ใดๆทั้งสิ้นค่ะ คำพูดที่ออกมาจากปากนางสาวิตรีนั้น ชาวเน็ตก็ได้ย้อนกลับไปยังคำพูดที่หมอปลาเคยประกาศกร้าว ว่าลุงพลไม่มีอะไร เป็นคนหน้าเดียวไม่เหมือนใครบางคนที่เป็นคนสองหน้าเหมือนที่หมอปลาว่าไว้ไม่มีผิดเลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ